อันยองสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul: Break the Chains นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิวนะครับ ตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับในวันที่ 12 ก็คือชูสึกิยามะนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวระดับ SSR นะครับ ส่วนข้อมูลก็คือนะครับเขาจะเป็นตัวละครประเภท skill นะครับ เป็นสายโจมตีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ skill card แล้วก็พวก passive ติดตัวหรือว่าปลด limit กันนะครับ
Okay.
มาดูกันที่ skill card ก่อนเนาะ skill card เนี่ยนะครับผมก็คือจะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าหมายเดี่ยวนะครับ จะโจมตีแบบ blood นะครับเจ้าตัว blood ตัวนี้นะครับเป็นเอฟเฟกหรือว่า buff ก็คือทุก1นะครับทุก 1%ของเลือดที่เหลืออยู่หรือว่าที่เรามีอยู่นะครับ ก็จะทำ damage เพิ่มเติม 0.6% พูดง่ายๆเลยถ้าเกิดเรามีเลือดเยอะหรือว่าเลือดที่เราเหลืออยู่เนี่ยมีเยอะนะครับ ก็จะทำให้ในการสร้าง damage เพิ่มเติมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็น passive ติดตัวนะครับ passive ติดตัวเนี่ยก็คือเมื่อเราโดนโจมตี 2 ครั้งนะครับ หรือว่ามีการใช้ skill card นะครับ จะได้รับเจ้าตัวของเอฟเฟกหรือว่า buff Feed เนี่ย1 stack นะครับ และเมื่อเจ้าตัว buff Feed เนี่ยครบ3 stack นะครับ จะทำการรีมูฟหรือว่าลบนะครับ debuff และก็ weak ที่เรามีอยู่เนี่ยออกทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการโจมตีศัตรู 200%แบบสุ่ม ซึ่งในการโจมตีนะครับจะเป็นการโจมตีแบบแวมไพร์นะครับแวมไพร์เนี่ยคือมันจะดูดเลือด 3 เท่าเมื่อเราทำ damage นะครับนะครับเดี๋ยวขอย้อนอีกนิดนึงนะครับ เจ้าตัวของเอฟเฟกต์ Feed เนี่ยก็คือจะเพิ่มการดูดเลือด 3%นะครับผมนะครับเรามาต่อเนาะพอเราโจมตีแบบแวมไพร์เสร็จเนี่ยก็จะทำการลบเอฟเฟกต์หรือว่า buff ของ Feed ออกทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น passive ติดตัวของชูนะ ต่อมานะครับจะเป็นการปลด limit 3นะครับ limit 3เนี่ยก็คือเมื่อ heal หรือว่ารักษาหรือว่าฟื้นฟูเลือดนะครับ ให้กับเขาเนี่ยนะครับจะได้รับโล่เขาเนี่ยจะได้รับโล่ 25% ของจำนวนที่ heal 1 turn นะครับ ถ้าเกิดเรา heal แรงนะครับ ได้รับการ heal หรือว่าฟื้นฟูเลือดเยอะๆนะครับ ก็จะได้โล่หนาขึ้นนั่นเองประมาณนั้นนะ ต่อมานะครับเป็นการปลด limit 6 limit 6เนี่ยก็คือนะครับเมื่อมี นะครับถ้าเกิดเรามีในส่วนของโล่เนี่ยนะครับ จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 20% นะครับก็คือเราจะสร้าง damage อะเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็ damage ที่ได้รับนะครับจะลดลง 10% นั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับ limit 3นั่นเองนะเพราะว่า limit 3เนี่ย จะได้โล่นะครับถ้าเกิดมี heal และสุดท้ายนะครับเป็นปลด limit 9 limit 9 power burst นะครับผมก็คือเราอยู่ใน power burst หรือว่าเรารวมการ์ดเป็น3ดาวแล้วก็มีออร่าเหมือนซูเปอร์ไซย่าออกมาเงี้ยนะครับผมจะได้รับ stack 1 stack ก็คือเป็น stack ของ feed ก็คือเพิ่มการดูดเลือด 3% นั่นเอง นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น passive แล้วก็ limit ที่ปลดนะครับของชูนั่นเองนะครับผม มาสรุปกันคร่าวๆนะครับสำหรับชูนะครับในสาย skill นั่นเองนะก็ตัวนี้เป็นตัวละครที่พอเราอ่าน skill แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับเป็นตัวที่เก่งเลยนะครับเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ย ในส่วนของ passive นะครับผมที่ให้มาก็ดีแล้วนะครับ ก็เราจะได้ในเราจะเพิ่มการดูดเลือดใช่ไหมถ้าโดนโจมตีเนาะหรือว่าใช้ skill ประมาณนั้นแล้วก็ พอเราได้รับ buff feed เนี่ย ครบ3 buff มีการลบด้วยลบ debuff นะครับหรือว่าแล้วก็มีการลบ weak ออกด้วยค่อนข้างดีหรือว่าดีเลยแหละนะครับพอมาปลด limit 3กับ limit 6เนี่ยยิ่งดีไปใหญ่ นะครับผมซึ่งถ้าจะเล่นต้อง limit 3เนี่ยมันต้องได้รับ heal นะครับถ้าเราไปเล่นต้องมีตัว heal ในทีมนะครับถึงจะดีเพราะว่าได้ heal ปุ๊บได้โล่พอได้โล่ปุ๊บ limit 3ได้ใช้แล้วพอเราปลด limit 6 limit 6ได้ใช้อีกพอมีโล่แล้วทำไงนะครับเพิ่ม damage ในการโจมตีอีกแล้วก็ลด damage ที่รับอีกโอ้โหถือว่าเป็นตัวละครที่ passive แล้วก็ limit ที่ปลดเนี่ยสอดคล้องกันโคตรๆนะครับก็ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยคือตัวนี้ดูดเลือดได้ นะครับ มีโล่ได้ตีแรงลด damage ที่ได้รับอีก ถือว่าครบเครื่องนะครับแต่ที่สำคัญเลยในทีมต้องมีตัว heal นะครับ ถ้าเกิดในตัวเนี่ยในทีมเนี่ยมีตัว heal ก็จะทำให้โล่หนาขึ้นนั่นเองนะครับ หรือว่าไม่ต้องรอ heal รอในการที่เราจะดูดเลือดเนาะ ใช้ดูดเลือดก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดดูดเลือดมันก็เป็นการรักษาใช่ไหมล่ะนะครับหรือว่าฟื้นฟูเลือดเนี่ยก็จะได้โล่เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้ก็เป็นตัวที่น่าเปิดนะผมว่าเก่งเลยแหละนะครับแล้วมาเป็นสายสีเขียวอย่างนี้ด้วยนะครับผมอ่ะใครที่จะเปิดก็อย่าลืมนะครับเตรียมเพชรไว้ให้พร้อมนะครับตัวนี้นะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Rate up นะครับเปิดหลุด rate ได้จากตู้ตัวละครอื่นด้วยนะครับไม่ได้เป็นตัว Exclusive ที่ ไม่สามารถที่จะมาในตู้ธรรมดาได้นะครับผมโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของชูก็ จะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเปิดด้วยละกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดถูกใจแฟนเพจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ